สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,209.02 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,212.60 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,197.56 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,212.61 บวกขึ้นมาประมาณ 3.61 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการปรับขึ้นในช่วงท้ายตลาดหลังจากราคาดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 สัปดาห์ในช่วงแรก โดยราคาได้รับแรงหนุนจากรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดประจำวันที่ 27 และ 28 มกราคมที่มีการเปิดเผยว่าผู้กำหนดนโยบายการเงินของเฟดไม่ต้องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาที่เร็วเกินไป รายงานดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาที่เร็ว ซึ่งจะส่งผล ต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐ อย่างไรแล้วก็ตามการเคลื่อนไหวของราคาอาจจะเคลื่อนไหวไม่มากนัก เนื่องจากตลาดจีน ฮ่องกง ไต้หวัน เกาหลีใต้ สิงคโปร์ มาเล ฟิลิปปินส์ อินโด ปิดทำการเนื่องในช่วงเทศกาลตรุษจีน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 0.299 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 767.964 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares สะสมโลหะเงินเพิ่ม 123.53 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 1086.84 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.48 อ่อนตัวลง 0.01 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 18,029.85 จุด อ่อนตัวลง 17.73 จุด สกุลเงินยูโรอ่อนตัวลง 0.0015 ปิดตลาดไปที่ระดับ 1.1395 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้น 0.04 ปิดตลาดไปณระดับ 94.10 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้เปิดเผยรายงานการประชุมกำหนดนโยบายประจำวันที่ 27 และ 28 มกราคมวานนี้ โดยรายงานแสดงให้เห็นว่าผู้กำหนดนโยบายแสดงความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาที่เร็วเกินไป จะส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และผู้กำหนดนโยบายยังกังวลกับผลกระทบที่อาจ เกิดขึ้นจากการที่ตัดคำว่าความอดทนออกไปจากสัญญาณที่ชี้นำอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้รายงานการประชุมแสดงให้เห็นว่าผู้กำหนดนโยบายพิจารณาทั้งอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในสหรัฐ และความอ่อนแอของตลาดต่างประเทศ ประกอบกับความกังวลเกี่ยวกับการร่วงลงของสถานการณ์ภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐ ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มจากการอ่อนค่าลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังเฟดเปิดเผยรายงานการประชุม ดอลลาร์ได้รับแรงกดดันเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนและยูโร และมีการปรับตัวลดช่วงบวกลงหลังจากรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ประจำวันที่ 27 และ 28 มกราคม แสดงให้เห็นถึงเจ้าหน้าที่เฟดยังไม่ต้องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้ปัจจัยดังกล่าวกดดันให้ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีร่วงลง หลังจากเฟดเปิดเผยรายงานการประชุม โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตร อยู่ที่ระดับ 2.068% ในช่วงท้ายตลาดวันพุธ ร่วงลงจากระดับ 2.143% ในช่วงท้ายตลาดวันอังคาร ขณะที่ยูโรยังได้รับแรงหนุน จากอนาคต ที่สดใสมากขึ้นในการเจรจาต่อรองหนี้ระหว่างกรีซกับกลุ่มเจ้าหนี้ อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำภายในประเทศยังถูกกดดันจากบาทต่อดอลลาร์เช้านี้แข็งค่าเล็กน้อย คาดแกว่งตัวในกรอบแคบหลังจากนักลงทุนหยุดช่วงเทศกาลตรุษจีน บาทต่อดอลลาร์แข็งค่าเล็กน้อย แต่แนวโน้มยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบ เนื่องจากเป็นวันหยุดตรุษจีน นักลงทุนยังคงรอดูผลการเจรจาหนี้กรีซ ขณะที่ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดว่าบาทต่อดอลลาร์วันนี้น่าจะเคลื่อนไหวในระดับ 32.50 บาท ถึงระดับ 32.60 บาท ทั้งนี้ดอลลาร์ได้รับแรงกดดันเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโร จากแนวโน้มสถานการณ์ในกรีซเริ่มสดใสมากขึ้น ขณะที่วานนี้นักลงทุนต่างชาติ ขายสุทธิตราสารหุ้นไทย 499.7 ล้านบาท และขายสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุที่ระดับ 407.84 ล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน 1 ปี มีการซื้อสุทธิ 591.22 ล้านบาท การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,207 1,200 และ 1,190 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,218 1,225 และ 1,235 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำดีดตัวขึ้นเมื่อเข้าใกล้ระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากเผชิญแรงขายอย่างหนักในช่วงก่อนหน้า เบื้องต้นประเมินโซนแนวรับระดับ 1207 ถึงระดับ 1,200 ขณะที่แนวต้านประเมินไว้ที่ระดับ 1,228 แนะนำอาจจะเสี่ยงเปิดสถานะซื้อเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงในระดับ 1,207 และตัดขาดทุนหากหลุดระดับ 1,200 แต่อย่างไรแล้วก็ตามเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นยังเน้นการปิดสถานะออกมาเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ